ครับคันนี้ อา สาม ลาซาด้าครับ
โอ้
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
โอเคครับก็สวัสดีครับก็มาพบกับสนุกนี่อีกแล้วครับใน channel ของสนุกแฟมิลี่ครับก็ตอนนี้ก็จะมารีวิวซุปเปอร์คัพ ห้าสาม ลาซาด้าครับก็ คันนี้ก็จี๊ดจ๊าด เช่นเคยครับก็ เดี๋ยวก็เชิญชมกันได้เลยครับ นะครับคันนี้ แต่งอะไรบ้างครับเริ่มจากชุดหน้าก่อนนะครับ
อ่านี่จาน
จาน
จานเต็มของอะไรไม่รู้ครับ
ครับซื้อมาเท่าไหร่ครับจานตัวนี้ครับ
สามร้อยห้า
สามร้อยห้าครับ
ครับ
แล้วชุดของ โชค โชคครับ
โต๊ะ ของแป้งใจของร้อยสิบ
ร้อยสิบซื้อมาเท่าไหร่ร้อยสิบ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยสิบครับ
แล้วก็ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มเดิมของร้อย ของร้อยสิบ
ร้อยสิบ
สามร้อยสามร้อย
สามร้อยสามร้อยกว่าบาท
ครับ
เป็นของแท้หรือว่าของธรรมดา
ของ ธรรมดา
ธรรมดานะครับ
Okay.
ครับ
แล้วขอบขอบเป็นของอะไรขอบ
ขอบของดีเม็กครับ
นี่แม็กอุ้ยนี่แม็กมันไม่ใช่รถยนต์นะครับนี่แม็ก
ครับ
อ๋อครับ <laughs> กี่บาทครับของนี้
ซื้อมาเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยครับ ยางหน้าเป็นยางเท่าไหร่ครับ
ยางหน้า เจ็ดสิบ ห้าสิบทับเก้าสิบ
อ๋อห้าสิบเก้าสิบนะครับ เส้นเท่าไหร่ครับยางหน้า
สองร้อยยี่ครับ
สองร้อยยี่ครับ แล้วชุดเฟรมครับชุดเฟรม เป็นสีเดิมหรือว่าซื้อใหม่ครับชุดเฟรม
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่มาเท่าไหร่ครับชุดเฟรม
สองพันแปดครับ
สองพันแปดครับอืม
Okay.
แล้วมีน็อต น็อตไทเทครับชุดเท่าไหร่ครับน็อตไทเท
ซื้อมา สามสามสี่ร้อยครับ
สามสี่ร้อยนะครับ รถคันนี้ก็ ดูทรงก็ ใกล้ๆกับทรงชิงนะครับแต่ยังไม่เซ็นชิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ผมก็ขอโทษได้ครับก็เล่นพันไปหน่อยครับ ครับแนวท่อครับ
ท่อ
ท่อของอะไรครับท่อ
ท่อของอูราชบุรีแล้วก็เอามา
ดูครับพอดี
ฝาย่นเองครับ
อ๋อฝ่ายยนเองฝ่ายเองครับ
แต่ว่าป้ายมันหลุดไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเสียงท่อเดี๋ยวค่อยฟังท้ายคลิปนะครับก็ ต่อไปครับก็ อาร์มอาร์มมันเป็นของไออาร์มครับ
อาร์มเป็นของ เวฟร้อยสิบครับ
เรียบร้อยสิบนะครับ
Okay.
ซื้อมาเท่าไหร่อาร์ม
พันสองครับ
พันสองครับพันสองสั่งเลยหรือว่าไปซื้อเอง
สั่งครับ
อ๋อรวมตรงนะพันสอง
ครับ
อ๋อ ย่นใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ โจ๊กนะครับโจ๊ก
โช้คซื้อมาสามพันสองครับ
ธรรมดาแท้ใช่ไหมครับตัวนี้จะพันสองครับ
ครับแต่ในในไทย
ในไทยนะครับ มีข้อหลุดทำไมต้องมีข้อหูหูหลุดเนี่ย
ให้มันต่ำครับ
อ๋อต่ำนะครับ อ๋อ ข้างหน้าก็สวยนะครับดูด้านนี้เลยครับ
กว่าบาท
ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับป้ายทะเบียนครับสเตอร์เป็นสเตอร์เท่าไหร่ครับรถคันนี้
เจอ สิบห้ายี่สิบเก้าครับ
สิบห้ายี่สิบเก้าใช้ได้เลยนะครับ ยางหลังครับยางหลังเท่าไหร่ยางหลัง
ยางหลังจะเป็นหกสิบทับเก้าสิบครับ
สิบต่อเก้าสิบนะครับ สวยอยู่นะครับน้ำเงินดุนะครับ เห็นว่าชุดเครื่องกันนี้ สั่ง
จะลาซาด้าจริงไหมครับ ครับคันนี้ อาสามลาซาด้าครับ โอ้ ผมไม่
ถ่ายแบบนี้ดีกว่า ห้าสามลาซาด้านี้สั่งมาเป็นชุดหรือว่าอะไรครับ
ชุด เสื้อครับ
ชุดเสื้อเท่าไหร่ครับชุดเสื้อ
พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทมาประกอบเองใช่ไหมครับ วิ่งอยู่หน้าไม้เท่าไหร่ครับกันนี้
ร้อยสามร้อยสี่ครับ
ร้อยสามร้อยสี่ก็ใช้ได้เลยนะครับกี่ร้อยครับกี่ร้อยเมตรนะครับ หรือว่าโลนึง
ประมาณหนึ่งโลหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะครับ ยาวไหมครับรถคันนี้ถ้าวิ่งเต็มเต็มเย็น
ยาวก็ได้ครับสั้นก็ได้
ยาวได้ ปัง ครับเดี๋ยวก็มาดูฟังเสียงท่อกันนะครับตัดฟังเสียงท่อนิดหน่อย
ลองสตาร์ทฟัง
ตรงจะจะแรงเกินครับเดี๋ยวตัดฟังดูครับ ต้องขึ้นโฮมนะครับแต่มาด้าฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับเสียงท่อมาครับ ก็ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเตะคันเร่งสักนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเตะคันเร่งสักนิดหน่อยครับ ติดมือดีนะครับ โอเคครับก็ กันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทีเด็ดที่ ห้าสามลาซาด้าครับก็ ขอขอบคุณครับ นะครับถ้าคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ และ Facebook ของเจ้าของรถเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณครับ